คอนเทนต์ทันใจรีวิวทันทีกับพี่หนู Honda ป้ายแดงตอนนี้กำลังมาเตรียมนำรถทดลองขับไปล้างค่ะ ก่อนไปล้างก็มารีวิวให้ชมกันก่อนดีกว่านะคะ คันทดลองขับเป็น Honda HRV รุ่น RS ค่ะ RS สีขาว นี่คือภายในของ Honda HRV รุ่น RS เดี๋ยวเข้าไปนั่งชมภายในพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เป็นกุญแจของ Honda HRV รุ่น RS ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราต้องเหยียบเบรกก่อนค่ะ เหยียบเบรกพร้อมกับกดปุ่ม power ค่ะ เพียงเท่านี้เครื่องยนต์ก็ติดค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า Honda HRV รุ่น Hybrid เครื่องยนต์ติดแล้วนี่ค่ะ มีโลโก้คำว่า Ready ขึ้นตรงนี้นะคะ นี่คือเครื่องยนต์ติดแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดแอร์ค่ะ แอร์เนี่ยเราสามารถถ้าเราร้อนจัดเรากด Max Cool ตรงนี้ได้เลย หรือถ้าไม่รีบขนาดนั้นนะคะ ก็มาปุ่ม auto หรือถ้าไม่รีบขนาดนั้นนะคะ ก็มาที่ AC on off ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เนี่ยค่ะ มาปรับ พัดลมอุณหภูมิตามต้องการค่ะ แล้วก็เลือกทิศทางแอร์ตามลูกศรเลย เวลาปิดนะคะ on off ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย นี่คือเรื่องของแอร์นะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นแบบ multifunction นะคะ มี Honda Sensing มาในทุกรุ่นของ Honda HRV ค่ะ ตอนนี้เวลาเราสตาร์ทหน้าจอขึ้นมานะคะด้านซ้ายเป็นรูปของตำแหน่งคาดเข็มขัดนิรภัย คือหน้าจอตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบนะคะ ว่าอยากให้หน้าจอขึ้นแบบไหนอย่างไรค่ะ โลโก้อะไรที่เป็นสีแดงนี่คืออันตรายนะคะ ก็หมายถึง1นะคะ เบรกมือยังไม่เอาลงยังไม่คาดเข็มขัดนิรภัย และตำแหน่งเกียร์อยู่ที่ตัว P ค่ะ แต่ถ้าอะไรที่เป็นสีเขียวปกติสีส้มคือเตือนค่ะ เดี๋ยวเราเบาแอร์นิดนึงจะได้ฟังเสียงพูดได้ชัดนิดนึงสำหรับ Honda HRV รุ่น RS นะคะ เบาะหนังจะเดินด้วยด้ายสีแดงค่ะ <laughs> แล้วก็ตกแต่งด้วยขอบประตูด้วยวัสดุสีแดงเช่นกันนี่ค่ะ เป็นไล่เป็นเส้นสายมาตรงนี้เลยค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถนะคะ นี่ค่ะเกียร์แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ เดินด้วยด้ายสีแดงค่ะ เบาะนั่งค่ะ เบาะนั่งเป็นหนังมีรูระบายอากาศแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงค่ะ โหมดการขับขี่นะคะ ก็มี 3 โหมด มี Sport Mode นี่ค่ะ ขอให้ดูที่หน้าจอนะคะ มี Sport Mode Normal Mode แล้วก็ Econ Mode สามารถเลือกได้ในขณะที่ขับขี่ได้เลยค่ะ พาชมภายในแบบเจาะลึกนะคะ แผงบังแดดค่ะ เผอิญว่ายังไม่ได้แกะอะไรเลย แผงบังแดดมีไฟด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้าน ผู้โดยสารนะคะ ตอนหน้าแผงบังแดดค่ะ นี่ค่ะ แผงบังแดดก็จะมีไฟแบบนี้เลยค่ะ นี่คือจะเอารถไปล้างนะคะ ก่อนจะไปล้างก็ขอรีวิวนิดนึงค่ะ เกะหน้ามาดูเกะหน้ากัน เกะหน้า ก็ใส่ของได้พอประมาณค่ะ มีช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่งแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่ใน Honda HRV รุ่น RS ค่ะ RS อยู่ที่ 1179 ค่ะ มาดูแผงประตูด้านนี้นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แผงประตูค่ะ เรียบร้อย สนใจทดลองขับนัดมาหาพี่หนูได้เลยนะคะ นัดวันได้เลย มี Wireless Charger ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมห้องโดยสารตอนหลังค่ะ นี่ค่ะ ตรงแผงประตูเดินด้วยวัสดุสีแดงแล้วก็หนังเดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ สามารถพับเบาะได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวดูหลังคาของรุ่น RS ค่ะ เราจะเปิดตรงนี้ให้นะคะ นี่ค่ะ เห็นท้องฟ้า ตรงนี้อะไรล่ะ ก็มากดค่ะ ไฟค่ะ ไฟ ไฟค่ะ นี่ไฟให้ออโต้ก็กดไว้ตรงกลางนะคะ เปิดปิดประตูก็จะออโต้ เดี๋ยวลองเปิดประตูนะคะ นี่ค่ะ ไฟติด ปุ๊บ ก็จะหน่วงแป๊บนึงแล้วก็จะดับไปค่ะ อยากให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมทักมาหาพี่หนูได้เลยค่ะ